อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับวันนี้มีข่าวในฝั่งของสหรัฐนะที่ตัวเลข GDP นะครับเพิ่งออกมาเมื่อคืนนะครับแล้วก็ออกมาติดลบด้วยนะฮะรวมไปถึงฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับที่มีทั้งข่าวดีนะแล้วก็ข่าวไม่ดีนะครับมีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราและตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็ที่เริ่มมาที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่า หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยปิดภาพ day เนี่ยตอนช่วง เจ็ดโมงเนี่ยวันนี้เป็นยังไงนะครับก็มี volume นะที่ไล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการ break high ที่เป็น high เก่าของเขานะแถวๆประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับก็เบรกขึ้นมาละนะครับอันนี้น่าจะเป็นสัญญาณการปรับฐานขึ้นต่อได้นะครับแต่ก็มีสัญญาณการอ่อนแรงให้เห็นด้วยนะก็คือทางฝั่งของ Divergence นะครับที่มันเกิดขึ้นนะสำหรับ high เก่าที่ อาร์ เอส ไอ มันอยู่ที่หกสิบเอ็ดนะ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่หนึ่ง นะครับตอนนี้ที่มันขึ้นมาวันเมื่อวานนะครับที่ปิดไปก็ขึ้นมาแค่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ นะครับอาจจะมีการพักฐานเกิดขึ้นได้นะสำหรับฝั่งของ Bitcoin นะครับต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับแล้วก็ดาวโจนส์นะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับในฝั่งสหรัฐดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาสามร้อยจุดนะนะครับถ้าเกิดเราไปดูการเชื่อมโยงกันของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยอาจจะมีการเทขายเกิดขึ้นได้อีกนะครับแล้วก็ในฝั่งของเทสลาปรับตัวขึ้นมาแปดร้อยสี่สิบสองนะครับแต่ก็มีสัญญาณการอ่อนแรงให้เราเห็นนิดนึงนะครับแล้วก็ในฝั่งของ NASDAQ เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา เอ่อเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เหมือนจะมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นเหมือนกันนะท่านเพื่อนลองตีดูนะครับก็คือราคาเนี่ยมันทำทำไฮขึ้นมาตามแนวโน้มประมาณนี้ใช่ไหมแต่ก็ ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมี divergence เกิดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าการขึ้นรอบนี้อาจจะขึ้นได้ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยเต็มที่นะครับอาจจะยังมีความกังวลของนักลงทุนอยู่นะครับในฝั่งของ Bitcoin ก็เหมือนกันนะนะครับต้องรอดูกันว่าวันนี้จะปิดลงมาต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน ไหมหรือว่าเบรกขึ้นต่อนะถ้าเบรกขึ้นต่อได้ก็โอเคนะครับอาจจะต้องหาจังหวะการเติม position ต่อนะครับตอนนี้ ตัวพอร์ตของเราเนี่ยก็มีการลด position ไปละเมื่อเช้านะครับลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับอาจจะไม่มี movement เยอะเท่าไหร่นะในช่วงนี้เพราะว่าราคาขึ้นค่อนข้างเร็วเลยนะฮะเราอาจจะเทรด มีไม้ติดไปบ้างนิดหน่อยนะครับคราวนี้ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ยังซึมลงต่อนะแต่ก็ลงไม่ค่อยแรงนะครับท่านเพื่อนสังเกตเนี่ยวันนี้มีการปรับตัวลงไม่ค่อยแรงเลยนะฮะอาจจะต้องรอดูว่ามันจะทะลุหนึ่งร้อยห้าไหมหนึ่งร้อยห้าเนี่ยอาจจะมีการโฟงเงินกลับมาในฝั่งตลาดที่รุนแรงมากขึ้นนะครับคราวนี้เมตาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอาการก็ไม่ค่อยดีนะครับมีการเปิดแกลบลงมานะคนอื่นเขาขึ้นกันหมดนะครับแต่เมตาเปิดแกลบลงมานะก็เป็นตัวเอ่อ Facebook เก่านะครับอันนี้อาจจะมีข่าวเรื่อง revenue ด้วยนะครับที่มันเกิดขึ้นนะฮะคราวนี้มาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะครับวันนี้ว่ามีอะไรจะมาคุยกันบ้างเนาะนะครับทางฝั่งของแจ็คมาเนาะทาง คนที่เป็นเจ้าของนะครับตัว Ant Group นะครับ Ant Group ก็เป็นตัวบริษัทที่มีเรื่อง payment อยู่ด้วยแล้วก็เรื่อง e-commerce ต่างๆนะครับในในกลุ่มของ Alibaba เนี่ยเขาก็จะมี Ant Group แยกออกมานะครับซึ่ง Ant Group เนี่ยตอนนี้ตอนแรกที่จะทำการ ไอ พี โอ นะครับก็มีการถูก control นะจาก ฝั่งรัฐบาลทางจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้มีแผนนะแจ็คมาเขามีแผนที่จะเหมือนวางมือนั่นเองวางมือแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์การถือนะ Ant Group ลงนะครับอาจต้องรอดูนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอาจจะปล่อยให้มันเป็นไปตามเขาเรียกว่า ระบบนะครับระบบที่ทางจีนเนี่ยมีการตั้งข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับเขาก็ทำการลด ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับการถือ ของ Ant Group ลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวทางฝั่งของจีนนะที่อาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันบ่งบอกถึงความเข้มงวดนะของตัวรัฐบาลนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวตลาดเนี่ยมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูไปดูในฝั่งของตลาดจีนนะครับตลาดจีนเนี่ย มีการเริ่มมีการปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงต่อเนาะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการ กลับตัวขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูในภาพใหญ่ๆเนี่ยภาพมันเนี่ยก็ยังไหลๆลงนะครับไหลๆลงอยู่นะฮะก็ต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของเชลดีกว่านะเชลก็เป็น บริษัทที่ค้าน้ำมันนะ อันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่า ตัวเขาเรียกว่า profit หรือว่ากำไรของเขาเนี่ยมันพุ่งนะครับพุ่งพุ่งขึ้นเยอะเลยนะฮะล่าสุดที่เขา record มาเนี่ยก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า billion นะครับ สหรัฐเนาะก็ เขาบอกว่า ในเรื่องการ sanction ของฝั่งของสหรัฐแล้วก็ฝั่งของรัสเซียแล้วก็ฝั่งของยุโรปเนี่ยมันกลับทำให้ตัวบริษัทของเขาเนี่ยมี profit ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันมากขึ้นด้วยนะแล้วก็โดยกลไกกลไกของบริษัทของเชลเนี่ยเขามีน้ำมันที่เป็นแบบคล้ายๆแบบน้ำมันพรีเมียมค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะขาย ทางฝั่งกลุ่มลูกค้าชั้นบนได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ในฝั่งของเชลก็มาอัปเดตกันนะฮะคราวนี้ในฝั่งของ จี ดี พี เมื่อคืนนะที่มีการปรับตัวนะครับที่เขาประกาศเนาะแล้วก็ออกว่าบอกว่ามันมีการติดลบเกิดขึ้นเนี่ยมันติดลบที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ Advanced จี ดี พี นะครับ Q on Q นะครับอันเนี้ยก็เป็นตัวเลขที่ออกมาต่ำกว่าคาดเนาะนะครับ actual ที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ forecast ของเขาเนี่ยมัน ศูนย์จุดสี่ จริงๆเนี่ยแต่มันออกมาที่ติดลบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะทางฝั่งสหรัฐนะครับแต่เขาก็บอกว่ามันน่าจะมีการกลับตัวหลังจากนี้เกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า จี ดี พี technical อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับแต่เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็ส่งผลกับตลาดได้ ค่อนข้างดีนะเพราะว่าพอตัวเลขออกมาเนี่ยตลาดก็วิ่งพุ่งขึ้นนะเพราะว่าบางทีคนอาจจะเลิกกังวลละหมายถึงว่าจะลงก็ลงไปอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะ จี ดี พี จะ drop หรือว่าเงินเฟ้อจะขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันมันดีดดีดกลับขึ้นมานะครับในภาพมันของฝั่งดาวโจนส์เนี่ยจะต้องรอดูแถวแถวด้านบนนะ สามหมื่นสามพันสองร้อย นะครับถ้าเกิดมีการดีดทะลุขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีสัญญาณการกลับตัวที่ค่อนข้างแรงหน่อยนะฮะโอเคคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin นิดนึงเนาะว่าราคาเนี่ยดีดกลับมาที่ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสำหรับ Data ของทาง ยู เอส เนี่ยที่เป็น technical recession เขาใช้คำว่า technical recession ก็คือ เป็น recession ทางด้านตัวเลขนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เกิดนะครับอะไรประมาณนั้นเพราะว่ามันมีการปรับกลยุทธ์เรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับก่อนหน้านี้มันเลยทำให้อาจจะต้องรอดูตัวเลข จี ดี พี รอบหน้าอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะเดี๋ยวขอ refresh นิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นถึงตัว Twitter นะครับที่เขามีการโพสให้ดูนะฮะอันนี้ในภาพหนึ่งชั่วโมงนะก็มีการย่อลงมานิดหน่อยนะครับก็ขึ้นไปแตะจริงๆขึ้นไปแตะ สองหมื่นสี่พัน มาเนาะแล้วก็ ยู เอส Economy นะ Technical Recession เนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขที่มันออกมาติดลบตรงนี้มันยังไม่ใช่ตัวเลขจริงๆนะครับมันเป็นตัวเลขที่เหมือน มันเป็นตัวเลขทางเทคนิคนั่นเองนะฮะก็ต้องรอดูกันหลังจากนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่า Fed เนี่ย Federal Reserve เนี่ยน่าจะเอาเงินเฟ้ออยู่นะแต่จริงๆก็ต้องรอดูกันจริงๆตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆมันพุ่งขึ้นไปหมดแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่า กำลังหลอกตัวเองกันอยู่หรือเปล่านะครับก็แอบงงๆนิดนึงนะฮะก็ต้องรอดูกันว่าตลาดเนี่ยจะตอบรับยังไงนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เทรดอยู่ในตลาดนะส่วนใหญ่ก็ต้อง follow ตลาดนะครับถ้าข่าวมันออกมาร้ายก็จริงนะแต่ตลาดมันตอบรับไปในทางที่ดีเนี่ยแล้วก็มีเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเทรดทางเทคนิคนะครับโอเคคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Zipmex นิดนึงนะ Zipmex เนี่ย Zipmex Global นะครับหรือว่ารู้สึกว่าจะเป็น Zipmex Group นะครับในสิงคโปร์เนี่ยเขาได้มีการเข้าไปพูดคุยกับ ศาลสิงคโปร์นะแล้วก็ทำการยื่นนะยื่น protection นะครับเขาเรียกว่ายื่น protection bankrupt นะครับอันนี้หมายความว่า ยื่นเขาเรียกว่ายื่นการยื่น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 การจ่ายชำระหนี้ออกไปนะครับประมาณนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็มีระยะเวลาอยู่ที่สูงสุดนะหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะสามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นอยู่กับศาลจะตัดสินนะครับว่าเฮ้ยจะทำการยืดระยะเวลาในการชำระหนี้ไปได้นานขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้มันมีผลกับ Zipmex Zipmex ทางฝั่งสิงคโปร์นะแล้วก็ฝั่งของ Zipmex Thailand ด้วยนะครับแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็ออสเตรเลียนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าทางทางฝั่งบ้านเราเนี่ยเขาจะมี feedback ยังไงบ้างนะครับก็เพื่อนๆหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องนี้ก็ติดตามนะครับติดตามเรื่อยๆเนาะแล้วก็ อาจจะต้องรอดูนะว่าเราจะทำการ ทำไงกับทรัพย์สินเราได้บ้างนะครับถ้าเกิดเราสามารถ withdraw มาได้เนี่ยผมก็แนะนำให้มาเก็บในตัว Hardware Wallet ของเราก่อนก็ได้นะครับรอดูสถานการณ์นะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปลงทุนหรือว่า กลับไปเทรดอะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับโอเค ข่าวสุดท้ายนะที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Cathie Wood นะ กองทุน ARK Investment นะครับ เอ อาร์ เค นะครับ ARK Investment เนี่ยของทางคุณป้าเนี่ยเขาได้มีการขาย Coinbase ออกมา ขายหุ้น Coinbase ออกมาเนาะแล้วก็มี ตัวเลขขาดทุนเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Coinbase ก็มีข่าวไม่ค่อยดีเกิดกับทาง เอ ดี ซี เนาะว่าทางผู้บริหารเนี่ยก็มีการไปเหมือนคล้ายๆปั่นราคาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนบอกบอกข่าววงในนะครับ ให้กับทางเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักอะไรเงี้ยนะครับ ทางฝั่ง เอ ที ซี เนี่ยเขาก็เข้าไปจับกลุ่มอยู่นะสำหรับ ซี อี โอ คนเก่านะครับ คราวนี้ตัว ราคาของ Coinbase นะขอดูนิดนึงนะ ก่อนหน้านี้เราเคย เปิดให้เพื่อนดูละนะครับ ราคามีการ drop ลงมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีรู้สึกว่าจะมีการดีดกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดคริปโตเนี่ยมีการกลับตัวขึ้นมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ริ่งข่าวกับเพื่อนๆกัน ก็หวังเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวในฝั่งของ Zipmex เนาะ Zipmex Global นะครับ หรือทางฝั่งสิงคโปร์เนี่ยที่มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะ ก็ต้องรอติดตามข่าวสารบ้านเรากันด้วยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ GDP ที่ออกมาเมื่อวานนะครับ ติดลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ตลาดเนี่ยก็ตอบรับค่อนข้างดีนะฮะถ้าเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ